คุณรู้ไหมครับว่าไม้ HMR ในปัจจุบันเนี่ยมันมีสีเขียวที่มันไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะนี่ผมดูใกล้ๆนะ อันเนี้ยเขียวสีเข้มคุณเห็นใช่ไหมเขียวสีเข้ม อันเนี้ยสีเขียวอ่อน แล้วคุณรู้ไหมครับว่ามันต่างกันยังไง และมันใช้แตกต่างกันยังไงอ่ะดูคลิปนี้จบนะฮะ save ไว้เลยนะเผื่อคุณเอาไว้ทำบ้าน สีเขียวเข้มเนี่ยนะครับ มันทำมาเพื่อใช้ในการทำสีพ่น ซึ่งตัว raw material มันเนี่ยหรือวัตถุดิบที่เอามาใช้ทำตัวแผ่นเนี้ยมันทำมาจากไม้ยูคาครับ ไม้ยูคาลิปตัสนะครับ แต่ถ้ามันเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้นะครับนะฮะมันทำมาจากไม้ยาง มันเหมาะที่จะเอาไว้ใช้ในการปิดผิว ไม่ว่าจะเป็นผิวเมลามีน หรือว่าจะเป็นผิวลามิเนตนะฮะผิวเมลามีนก็คือเวลาที่ปิดมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้ครับเห็นไหมฮะนี่มันจะเป็นลายไม้อย่างนี้นะนี่อันนี้เป็นปิดผิวให้ดู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเลือกใช้งานที่บ้านคุณลองดูนะครับว่างานที่บ้านคุณอ่ะมันเป็นสีพ่นหรือมันเป็นปิดผิว เพราะว่าคุณสมบัติการทำงานแตกต่างกันครับ ตัวนี้ด้วยความที่มันแข็งนะครับ มันเซาะร่องมันทำสีพ่น มันก็จะออกมาได้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้นะฮะมันแข็งน้อยกว่าก็จริง แต่การยึดเกาะปิดผิวต่างๆเนี่ยมันก็ทำได้ดีกว่านะฮะด้วยกระบวนการผลิตด้วยเครื่องจักร และที่สำคัญเนี่ยราคาถูกกว่าด้วย ไม่จำเป็นจะต้องไปจ่ายแพงคำถามกันมันทนต่างกันไหมกาวที่เอามาใช้ในการทำนะครับ เหมือนกันกาวตัวเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ผมสอบถามเจ้าของ product ผลิตภัณฑ์โดยตรงเลยครับว่ากาวตัวเดียวกันครับ ก็จำไว้นะครับนะฮะอันนี้สีพ่นอันนี้ปิดผิวครับ